สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่จะทำให้เราทุกคนได้เห็น ห้องทำพิธี สามล้านห้าแสนบาท เศียรครู หนึ่งล้านบาท และพระลักษณ์หน้าทองมูลค่ารวมมากกว่า สิบห้า ล้านบาท ก่อนอื่นอาจารย์จะพาเราทุกคนดูห้องทำพิธีก่อนนะครับ นี่คือห้องทำพิธีที่ตกแต่งและประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และในวันนี้จะเป็นวันที่อัญเชิญเศียรครูเข้ามาในห้องทำพิธีครับ ก่อนที่เราทุกคนจะไปดูพระลักษณ์หน้าทอง สิบห้า ล้านบาท เรามาดูเศียรครูกันก่อนนะครับ เศียรครูมีทั้งหมด เก้า เศียรครับ และทุกเศียรต้องสวยงามตามที่ครูบาอาจารย์กำหนดครับ พระนารายณ์ทรงครุฑนี้ท่านต้องประดิษฐานที่ห้องไหว้ครูด้านบนนะครับ แต่เอามาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะห้องด้านบนยังไม่เสร็จ หลายคนบอกว่าพระพักตร์ของท่านคล้ายกับหน้าของอาจารย์ ทุกคนว่าเหมือนไหมครับ และตอนนี้เศียรครูเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ เนื่องจากเศียรครูเป็นงานที่วิจิตรและปราณีตมากๆ มีขนาดใหญ่จึงต้องใช้เวลาในการขนหลายรอบมากๆเลยนะครับ รวมแล้วกว่าจะครบทุกเศียรใช้เวลาเกือบทั้งวันเลย เพราะรถหนึ่งคันขนได้เพียงครั้งละสองเศียรเท่านั้น เศียรครูของอาจารย์มีทั้งเศียรและองค์ท่านมาด้วยนะครับ พร้อมกับมีเครื่องประดับตกแต่งด้วย ห้องทำพิธีค่อนข้างกว้างและใหญ่มากๆ และเวลาที่ศิษย์ของอาจารย์มาลงนะหน้าทองพระลักษณ์หน้าทอง จะสามารถเข้าได้ทีละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นการส่วนตัวในการพูดคุยกับอาจารย์ และเป็นการส่วนตัวในการทำพิธีครับ ขณะตัวอาจารย์เองเมื่ออยู่ในห้องนี้พร้อมกับเศียรครูครูบาอาจารย์แล้ว ยังขนลุกเลยครับ ทุกอย่างสวยงามทรงพลังเข้มขลังและวิจิตรมากๆ ทั้งหมดนี้เพื่อศิษย์จักรพรรดิทุกคนครับ เป็นสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจมากๆ เพราะนี่คือจุดประสงค์ของการเรียนสายวิชานี้ของอาจารย์ครับ ตอนนี้เศียรครูครบแล้วนะครับ อาจารย์อยากให้เราทุกคนมีโอกาสได้มาเห็นของจริงนะครับ เพราะสวยงามวิจิตรมากๆ แต่ทั้งหมดนี้ยังตกแต่งไม่เสร็จนะครับ เพิ่งเสร็จได้เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และต่อไปนี้เราทุกคนจะได้เห็นชุดทำพิธีพระลักษณ์หน้าทอง สิบห้า ล้านบาทแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้เราทุกคนดูทีละชิ้นนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกเราทุกคนก่อนนะครับว่าทุกอย่างที่เราทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้ทำมาจากทองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพชรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลอยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมณีนพเก้าอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นครับ เพราะทั้งหมดนี้คือพลังงานสูงสุด มีผลด้านดีกับดวงชะตาของศิษย์ทุกคนที่ได้ทำพิธีกับอาจารย์ และอาจารย์ขอบอกเราทุกคนว่าเห็นอาจารย์ลงทุนหลายสิบล้านบาทนี้ อาจารย์คิดค่าครูกับทุกคนเพียง เก้า บาทเท่านั้นนะครับ และนี่คือสาเหตุที่อาจารย์เคยบอกเราทุกคนไว้ว่า ผู้ที่จะสามารถสืบทอดวิชานี้ได้ คนผู้นั้นต้องมีฐานะทางการเงินดีเท่านั้น เพื่อป้องกันไม่ให้นำวิชานี้ไปหากินกับลูกศิษย์หรือคนที่เดือดร้อน และที่สำคัญคือ หากครูบาอาจารย์ที่สืบทอดวิชานี้ไม่สามารถทำให้ตัวเองร่ำรวยได้ แล้วจะไปช่วยลูกศิษย์ให้ร่ำรวยได้อย่างไร เงื่อนไขข้อที่สองคือ ของทุกชิ้นที่นำมาทำพิธี ต้องทำมาจากทองแท้ เพชรแท้ พลอยและมณีนพเก้าแท้เท่านั้น เพราะทั้งหมดนี้เป็นศาสตร์ชั้นสูง และเงื่อนไขข้อที่สามคือ ดวงของผู้สืบทอดวิชานี้ ผู้ที่จะเรียนจำเป็นต้องมีดวงตามที่โบราณกำหนดเท่านั้น ตัวอาจารย์รู้สึกปิติในใจมากที่อาจารย์มีครบทั้งสามเงื่อนไข เพราะฉะนั้นวิชานี้ต้องเรียนและทำด้วยใจที่อยากช่วยเหลือลูกศิษย์เท่านั้น และของที่ทำพิธีทุกชิ้นต้องทำขึ้นมาตั้งแต่ตอนเรียนแล้วนะครับ และนี่คือคำตอบว่าทำไมศิษย์ของอาจารย์รุ่นแรกทุกคนร่ำรวยสำเร็จหลักสิบล้านร้อยล้านกันทุกคน ชิ้นแรกคือจี้คทาพระพรหมครับ ซึ่งสร้อยเส้นนี้อาจารย์ต้องใส่ทุกครั้งที่อาจารย์ทำพิธี เพราะสายวิชานี้เป็นสายวิชาของพระพรหม เพราะการลงพระลักษณ์หน้าทองของอาจารย์ไม่ใช่แค่การเสริมเมตตาครับ แต่เป็นการเสริมดวงชะตาด้วย เพราะพระพรหมท่านคือผู้ลิขิตชีวิตของทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ นี่คือสาเหตุที่เราทุกคนจะได้เห็นอาจารย์สวมสร้อยเส้นนี้เป็นประจำครับ จี้คทาพระพรหมนี้ทำจากทองคำแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรแท้และมณีนพเก้า โดยมีพญานาคเกี้ยวที่คทาพระพรหมครับ เพราะสายวิชานี้เน้นด้านโภคทรัพย์ ดวงชะตาเมตตารายบุคคลครับ และชิ้นต่อไปคือ ลูกประคำทองคำ ลูกประคำนี้อาจารย์ต้องใส่ทุกครั้งที่อาจารย์ทำพิธีปรับฐานดวง ลงนะหน้าทอง พระลักษณ์หน้าทอง ในวันที่ถวายพระป่า สิบ ล้านบาท อาจารย์ก็ใส่ประคำเส้นนี้เพื่อลงนะให้กับลูกศิษย์ทุกคนครับ ต่อไปคือเหล็กจานทองคำปู่ศรีสัตตนคราชครับ ประดับด้วยพลอยเม็ดใหญ่เพชรและมณีนพเก้า และนี่คือสาเหตุที่อาจารย์ต้องสร้างปู่ศรีสัตตนคราชที่หน้าเทวาลัยของเราครับ เหล็กจานนี้อาจารย์เคยใช้จานให้กับลูกศิษย์ในวันที่ถวายพระป่านะครับ ทุกคนดูแต่ละชิ้นให้ดีนะครับ ทุกชิ้นมีเพชรแท้จำนวนมากที่ไม่อาจพูดถึงมูลค่าได้เลย ชิ้นต่อไปสำคัญมาก เพราะนี่คือจานทองคำและช้อนทองคำ เพราะในพิธีอาจารย์ต้องป้อนน้ำผึ้งขนมตระกูลทองให้กับลูกศิษย์ผ่านจานทองคำและช้อนทองคำ เป็นการหนุนโภคทรัพย์ ผู้ผ่านพิธีนี้จะมีวาจาเป็นทรัพย์ หยิบจับอะไรก็เจริญรุ่งเรือง
ก็ต้องมีเพชร ตาก็ต้องเป็นพลอย เพชรพลอยทอง พลอย ครบหมดเลย
และชิ้นต่อไปคือสิ่งที่จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี ดวงไม่ดีทั้งหลายออกจากลูกศิษย์ทุกคน และยังช่วยค้ำดวงชะตาของทุกคน นั่นก็คือคาถาพระพรหมครับ และนี่คือฐานของคาถาพระพรหม เรามาดูคทาพระพรหมไปพร้อมๆกันนะครับ นี่คือคทาพระพรหมทองคำแท้ทั้งหมด ประดับด้วยเพชรและพลอยมณีนพเก้าคทาถือเป็นอาวุธเทพและของชั้นสูง ช่วยปกปักรักษาคนเมตตาเทวดารัก ส่งเสริมทั้งอำนาจวาสนาบารมี คุ้มครองภัยร้อยแปดประการทั้งที่เรามองเห็นและมองไม่เห็น และเป็นสิ่งสำคัญในการทำพิธีลงพระลักษณ์หน้าทอง โดยคาถานี้จะมีสองเสียน หนึ่งเสียนจะเป็นคาถาพระพรหม และอีกเสียนจะเป็นพญานาคครับ เพื่ออำนวยอวยผลให้อำนาจวาสนาบารมีและก็โภคทรัพย์และชิ้นต่อไปนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำพิธีพระลักษณ์หน้าทองครับ เพราะที่ทุกคนจะได้เห็นคือพระลักษณ์หน้าทอง ทองคำแท้ เพชรแท้ พลอยและมุกครับ พระลักษณ์หน้าทองนี้ทำโดยช่างโบราณ และต้องใช้มือในการขึ้นรูปผ่านการตีด้วยมือเท่านั้น และต้องกำหนดจำนวนครั้งในการตี มีฤกษ์งามยามดีที่เหมาะสมที่สุดเพราะหน้ากากนี้ถือเป็นของครูบาอาจารย์และเป็นของสูงมาก เราทุกคนจะสังเกตเห็นรอยค้อนที่ทุบบนผิวของพระลักษณ์หน้าทองครับ ทั้งหมดนี้ทำจากทองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าผากประดับด้วยอุณาโลม เพชร และพลอย คิ้วและดวงตาทำจากเพชรนับพันเม็ด ใต้ดวงตาด้านในประดับด้วยมุก เพราะเป็นลักษณะที่แท้จริงตามโบราณของพระลักษณ์หน้าทองตาดำทำจากนิลเม็ดโตทั้งสองข้าง และอาจารย์มั่นใจว่านี่คือหนึ่งเดียวในประเทศไทย และย้ำอีกครั้งว่าอาจารย์เรียนมาเพื่อช่วยเหลือศิษย์ทุกคน เพราะฉะนั้นค่าครู เก้า บาทเท่านั้น เลื่อนมาดูที่ริมฝีปาก เราทุกคนจะเห็นเพชรเรียงรายนับเม็ดไม่ถ้วนนะครับ และประดับด้วยมณีนพเก้า ให้ทุกคนพูดสิ่งใดสมปรารถนา มีอำนาจวาสนาบารมี และสายวิชาของอาจารย์เป็นเมตตาเน้นโภคทรัพย์ เป็นที่รักของมนุษย์เทวดา ทองคือความร่ำรวยรุ่งเรือง ปกป้องคุ้มครอง เพชรคือชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มารมั่นคงเข้มแข็ง และมณีนพเก้าคือความมงคลสูงสุดในทุกๆด้าน และสิ่งดีงามทั้งปวง ของในพิธีของอาจารย์จำเป็นต้องมีทอง เพชร และพลอยทั้งหมด และเครื่องทรงนี้เพื่ออำนาจวาสนาบารมีครับเซตต่อไปคือภาชนะใส่น้ำมันและสีผึ้งครับ และทุกอย่างก็ต้องทำด้วยทองบริสุทธิ์ครับ ประดับด้วยเพชร พลอยและมณีนพเก้า โดยเซตนี้อาจารย์เคยนำไปใช้ลงนะให้ศิษย์ในวันพระป่าสามัคคี ที่วัดชัยเพรีเดือนเมษาที่ผ่านมาด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อาจารย์เตรียมไว้ให้กับลูกศิษย์ทุกคน เป็นสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจมากๆ เพราะอยากช่วยเหลือศิษย์ทุกคนให้ดีขึ้น และอาจารย์ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน ขอเพียงให้เราทุกคนจำไว้ว่า ศิษย์อาจารย์เอจักรพรรดิชีวิตต้องดีขึ้นในทุกๆวัน สำเร็จทั้งทางธรรมและทางโลกไปพร้อมๆกัน อาจารย์จะเปิดทำพิธีครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ เวลา เก้าโมงเป็นต้นไป และ หนึ่ง เดือนอาจารย์จะทำพิธีเดือนละไม่เกิน ห้า ครั้งเท่านั้น ไว้พบกันที่เทวาลัย ที่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเราทุกคนนะครับ